กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมว่าก็จะเห็นปกคลิปแล้วก็คือใครหลายคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับตรง location 7 อันนี้แน่นอน เพราะตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยมันมีทั้งตัวปัญหาตัวอะไรมากมายอะไรพวกเนี้ยซอมบี้ใหม่เอ่ยด่านใหม่เอ่ย แล้วก็บางคนก็ยังเล่นยังไม่ผ่าน แล้วก็ยังไม่รู้วิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็บางคนยังจัดเซตผิดอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้คอนเซปต์ที่ว่า จัดทีมยังไงให้ผ่านและต้อง คุ้มค่า ตั้งแต่ต้นจนถึง ปลายเกม ก็แบบว่าช่วงต้นเกมตั้งแต่เวล0ยันเวล13อะไรประมาณนี้ ก็ตัวละครก็จะเป็นตัวละครที่สามารถจับต้องได้ใช้ได้นาน มาเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันเลยครับ โดยที่ตัวแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวเริ่มต้นที่ให้มา โดยที่ <laughs> ไม่มันให้ฟรีมาเลยก็คือ ตัวของ Redneck Hillbilly นะฮะ Redneck Hillbilly เป็น skin ทีมช่างซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย ส่วนเซตก็จะเป็น บอสลด cost แล้วก็ทำเวลาให้เหลือสัก1วิก็โอเคนะครับ นี่ stat ก็จะมีประมาณนี้เลย Hillbilly ไม่จำเป็นต้องใส่ให้เหมือนผมเป๊ะๆก็ได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนมีดเป็นอะไรบ้างนี้ แต่อย่างน้อยขอให้ใส่ บอส3อัน ต่อมา Mechanic ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย ถ้าปลดล็อก Special Ability ได้จะทำให้การเล่นง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนเซตก็จะเป็น Gentleman เน้น damage แล้วก็ crit damage ถ้าทำลด cost มาได้เนี่ยก็คือ จะเป็นอะไรที่ดีมากถึงมากที่สุดเลย ก็จะมีประมาณนี้ไป ส่วนตัวต่อมา แน่นอนครับว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือ Policeman Date ครับ นี่ตัวดี เดี๋ยวผมขอจัดเซตสักครู่นะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการแก้ทาง Double Head ใน location นี้ด้วยอ้อแล้วก็ผมขอบอกก่อน ว่าก่อนที่เราจะไปใส่เซตกันเนี่ย การที่ Policeman นั้นดีมันเกิดมาจากที่ไอ้นี่ Combat Protection แล้วก็ Special Ability ของเขาครับ ถ้าเราปลดล็อก Special Ability ของเขาได้แต่เริ่มต้นเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ ว่าใช้ดีมาก แล้วก็ Cross Combat Protection ลด damage จากระยะประชิด กันพวก Charger แล้วก็ จิ้งจกได้ดีไป เราไปใส่เซตกันเลย ตอนนี้ผมก็ build item เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมก็ทำการ build item ขึ้นมาใหม่เลย ส่วนผมจะใส่ของเดิมที่ ให้ unit อื่นใส่อยู่นั้นก็ได้ แต่ผมจะบิวขึ้นมาใหม่เลย เอาให้ใกล้เคียงกับท่านผู้ชมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะ เป็นไปได้ ส่วน damage นี้ทำให้ถึง 100 ก็เกินพอแล้วครับ สมุดใส่สมุดเลือดจะได้อึดๆ โอเคนะครับ ผมเลย ประมาณนี้ก็น่าจะพอดีแล้ว ผมเลยนี่ น่าจะปล่อยผ่านได้ละนี่ระยะ 111 ไม่จำเป็นต้องใส่ระยะเยอะเหมือนผมก็ได้นะครับ เอาไปเน้น damage พวกเลือดอันนี้จะคุ้มกว่าครับ นะ อันนี้ผมใส่มาเฉยๆ ไม่ใช่ ต่อมา ผมว่าตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน <laughs> คุณดูก็รู้นี่ ซอนยา มาเลย เอ๊ะ เดี๋ยวผมเหมือนลืมบอกอะไร ถ้าสมมุติคุณไม่มีซอนยา ก็ผมแนะนำอีกตัวนะครับ ก็คือ คาร์ลอส โดยที่เซตที่แนะนำก็จะเป็น military นะครับ เพราะว่ามันเป็นเซตตัวปืนที่ดีที่สุด อันดับต้นๆนะครับสำหรับ เซต military ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเซต item เดี๋ยวผมขอบิวเปลี่ยนสักครู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับซอนยา military ของผม โดยที่ stat ที่ผมจะเน้นเป็นส่วนใหญ่ก็คือ damage แล้วก็ cri damage อย่าลืมใส่สมุดอัตรา cri ให้มันด้วยนะ เดี๋ยวจะเวลาติด cri เนี่ยมันจะไม่แหลก เออ ก็ status ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ item ที่ผมมี ใช่ มีแค่นั้นแหละ military ไปไปเลยอีหนู ต่อมา generator ถ้าเรารู้สึกว่าเกมอาจจะยื้อนานใช้ generator คุ้มครับ เพราะว่าจะได้เรียกตัวอื่นมาช่วยอย่างนั้นอย่างนี้สแปมนู่นสแปมนี่อะไรก็ว่าไปครับ นั่นแหละ หน้าที่ของมันแถมเป็นโล่ โล่ให้ได้ด้วยนะ เออและอย่างสุดท้ายครับ turret อันนี้ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้จริงๆ นี่ ป้อมปืนโคตรดีมีประโยชน์ DPS เยอะ แถมเราก็สามารถเรียกใช้ได้ทันทีด้วย หรือถ้าคุณไม่มีก็ใช้เป็นถังแดงก็ได้ครับ อันนี้เอาไว้โยนใส่แค่พวก Charger หรือเอามากันอะไรพวกนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเกมที่คุ้มและแล้วก็เล่นได้ทุกด่าน อันนี้ก็จะเป็นด่านที่ผมจะมา test ในวันนี้นะครับ เป็นด่านที่ยังไม่ได้เคลียร์ด้วยก็คือ Location 7 Mission ที่ 61 ระดับความยาก Extreme มีหมอกพิษแถมมาด้วยไปลุยเลย แหมแหมแหม แค่เราพูดถึงตัวปัญหาเนี่ย ก็ไม่พ้นไอ้แกจริงๆเลยนะ Double Headed แกนี่มัน สุดยอดตัวขัดหูขัดตาความเจริญของผู้เล่นซะเหลือเกิน มาที่ดูตัววิ่งก่อนนะครับ เราจะเปิดด้วย Policeman ก่อนเสมอ ถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตามด้วย Mechanic แล้วฟาดลงนี่เห็นไหม ถ้าคุณเอา Special Ability ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่เห็นไหมใส่ Gentleman แล้วอัพ damage อะไร skill สูงๆเนี่ยจะฆ่า Double Head ได้ง่ายโคตร ยัดเข้าไปเห็นไหม การแก้ทาง Double Head มันก็มีหลายวิธี แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นใส่ Tactical ไม่ก็ Gentleman กับ Mechanic ที่ stat สวยๆ damage แรงๆ อย่างที่ผมทำอย่างตอนเนี้ย เนี่ย แล้วก็อีกตัวปัญหาอีกตัว Hypnotist ไอ้นี่ก็จะพูดแต่ English or Spanish English or Spanish English or Spanish นี่แหละ ก็มาก็ปล่อยสัญญาลงไป ถ้ารู้สึกว่าต้องการ DPS นะ โอเคไป อันนี้ก็เล่นเรื่อยๆเลยครับชิวๆก็ฟาดลง จะเห็นได้ว่า unit ผมเนี่ยตายยากมาก อันนี้ก็จะเป็นผลพลอยได้จากการใส่สมุดเลือดของโพลิสแมเดียแล้วก็สัญญาแสนจะถึกของผมนะครับ จริงๆ unit ผมก็เวลสูงด้วยนะ มันก็เลยถึก แล้วก็ถ้าคุณเคลียร์ซอมบี้หมดแล้ว ก็ปล่อย unit ตีใกล้มาโจมตีฐานเลยครับ ไม่สิ เอา melee unit มาโจมตี barricade นะ และดูเหมือนว่าเราจะชนะได้ไม่ยากนะครับ ชนะแล้ว แถมได้3ดาวด้วย แม่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การเล่นครั้งนี้ ใครไปลองมาแล้วคิดเห็นอย่างไรก็บอกผมใต้คอมเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วย เหตุผลที่ผมไม่ค่อยจะลงคลิปแล้วก็ทิ้งช่วงมาเนี่ยก็คือติดเกมอื่นนะครับ ตอนนี้มีเวลาแล้ว ก็อยู่กับผมกันไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย